Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วจ้า Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์หกโมงยี่สิบนาทีทางช่อง สาม แห่งนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปแข่งเกมต่อไป เพราะมันเป็นเกมสุดท้ายข้อละ ห้า คะแนนแล้ว มันต้องถามน้องผมคนนี้ว่าคุณออย คุณไปทำอะไรมาหน้าถึงเด็กขนาดนี้ เคล็ดลับของคุณอะไรครับ
ก็เวลาถ่ายรูปลง ไอ จี ก็ใช้ฟิลเตอร์เยอะใช้ฟิลเตอร์เยอะครับ
โกหก
ทำไมเป็นคนจริงใจอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนเนี้ย ไอจีเอาฟิลเตอร์ออกแล้วพี่ใช้ชีวิตอยู่ยังไงล่ะคะ
เออ
แต่งรูปก่อนที่จะลง
ไม่
อ๋อแต่งก่อนเลย
แต่งก่อนลงไม่ใช้แต่ว่าตัวจริงก็หน้าเด็ก
ตัวจริงหน้าเด็กมาก
หน้าเด็กหน้าเด็กกว่า หน้าเด็กกว่าหนูอีกอ่ะ
ใช่หน้าเด็กเหมือนพี่อายุเท่าไหร่แปดเดือนปะคะเนี่ย
เออทำ อันนี้ไม่จริงใจแล้วแก๊งแก๊งประชดประชัน
ไม่ประมาณสามขวบแปดเดือน
เออเด็กแบบเด็กมาก
เออ
เป็นเป็นพี่นะลูกฉันนิดเดียวเองนะ
เอออันนี้ฟันน้ำนมหลุดหมดยังอะคะ
เอายังไง
โอ้ยหน้ามันสะท้อนเหมือนกินน้ำวันละแบบ
พอแล้ว
เอออันนี้พี่มาออกรายการกับคุณปู่เหรอคะข้างๆ
ใช่
อย่ายอมอย่ายอมอย่ายอม
รับหมด
เอางี้ผมว่าเคล็ดลับเนี่ยคุณต้องแบบว่าแชร์มาตูมเขานิดนึงเพราะตอนนี้เขากำลังมีความรัก
อ่า
เผื่อว่า
เขามีสมรสเท่าเทียมแล้วด้วยไง
อ้าวไม่ได้แล้วตอนนี้
ใช่
พี่ก๊อฟรีบขอเลยรีบขอ
ยังไงก็ต้องสวย
ก็ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยเลื่อนสถานะคนของเราแล้ว
เออ
จากลูกค้าให้มาเป็นแฟนจากลูกค้าให้มาเป็นแฟน
ลูกค้าเหรอ
ใช่
แต่ลูกค้า
ก็ต้องขอบคุณป่านะคะที่แบบซื้อดื่มหนูมาสามปีติด
เอออันนี้ได้จริงๆอ้าวคุณมีอะไรอยากจะบอกต้องนอนกี่โมงต้องทานอะไรต้องทาอะไรยังไงมีป่ะ
ก็พักผ่อนให้พอแค่นั้นเองโอ้โหสาระ
พักผ่อนให้พอแล้วมารายการนี้ทำไมคะเพราะรายการนี้มัน
รายการนี้ถ่ายตีห้า
เออไม่รู้หรอมันใช้แรงงานคน
โอ้โห
เสร็จเที่ยงคืน
จริงเหรอ
เนี่ย ดูหน้าคนพักผ่อนเพียงพอสิครับ
เชื่อพี่ พี่บอกตรงเลยว่าพี่สดใสเสมอ เกมสุดท้ายข้อละห้าคะแนนเพลงฮิตปิดหู วิธีการคนที่มีคะแนนนำจะได้เล่นก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆดาราในแก๊งเขาจะมายืนหนึ่ง สอง สามเราจะขึ้นเพลงมาแบบเต็มๆเลยแต่ว่าหัวหน้าทีมจะใส่หูฟังสองชั้นจะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเราก็ร้องเราก็เต้นท่าเฉพาะของเพลงเพลงนั้นได้เลยถ้าเขาตอบถูกได้ห้าคะแนนต่อเพลงเข้าใจแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นทีมเวิร์กจริงๆในระหว่างทีมกับลูกทีม คะแนนนะครับคุณแพนด้าได้เล่นก่อนไม่น่ามาแซงตอนนี้เลย <laughs> เพราะฉะนั้นแพนด้าใส่หูที่เหลือทั้งสามท่านเชิญยืนตรงนี้
ยากแล้วว่าน้องยี่สิบสี่เองอะ แล้วน้องไม่ทันแน่ลิปออย
โอ้ยไม่ได้ยินจริงๆด้วยอ่ะ
ใช่สิ
พร้อมเริ่ม
ก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบที่มาขออภัยทำไมดีก็มวยนี่ค่ะ ก็มวยนี่ค่ะ ไม่ชอบที่มาขออภัย
ข้าม
ไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ฝากให้เธอเลี้ยงดู
ไม่ทันหรอก
ให้อยู่กับเธอแล้วกัน
ฝากเลี้ยงฝากเลี้ยง
ให้ลูกทุ่ง
คงมีในการ
ชายอย่างนั้นคงต้องวานให้
เธอเลี้ยงปาก
ไม่ได้
ข้ามข้ามข้าม
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้
หน้าหน้าทอง
หน้าหน้าทองได้แล้ว
มาเรเข้ามามาดูโคโยตีบนรถ
โคโยตี้
โคโยตี้ได้
จะไปกับแสงสีก็ไปได้สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรีที่บนสายฟ้า
ผีเสื้อราตรี
ผีเสื้อราตรีได้
ได้ผีเสื้อราตรี
ขอมือเธอหน่อย
ยากยากยากมาก
คอยกระชับให้ชื่นใจ ขอมองตาหน่อย
ขอมือเธอหน่อย
เตือนความเหงาใจ
ข้ามข้าม
ข้าม
เด็กไม่ทัน
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอ
Nobody but you เอ้ยไม่ใช่
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจ
Loving you too much too much
อ๋อ Loving you too much
Too much so much very much
ข้าม
ข้าม
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรัก
ฉันจะรักฉันคนใจง่าย คนใจง่ายคนใจง่าย
จังหวะหัวใจ
จะดึงน้องไปก็
ไอ้ได้ได้
คิดเธอไม่รักฉันสักนิด
Love I need somebody I need somebody love
One two three four five I love you
มีคนที่รักกัน
I love you
มีวันที่ดีด้วยนะ
หมดเวลา
เอาเพลงขอมือเธอหน่อยมาให้เด็กยี่สิบสี่เล่น
อ้าวตะกี้ได้ไปสามเพลง คูณห้าต่อสิบห้าบวกเก่าอีกสี่สิบแปดตอนนี้นำอยู่แค่หกสิบสามคะแนนเท่านั้นพวกคุณนะ
ต้องได้สี่
แค่สี่ข้อชนะเลย สี่ข้อชนะเลยอะไรนะยอมแพ้เลยเหรอ
ขอโอกาสให้พวกเราด้วยนะครับ
ชนะไปเหอะไม่อยากชนะเลยเมื่อกี้เกรงใจ
ดูซิว่าถ้าสี่ข้อพวกคุณไม่ได้เนี่ยมันจะอับอายขนาดไหนต้องได้นะต้องได้พร้อมเข้าประจำที่มา ไม่เป็นไรแพนด้า พร้อมแล้วเริ่ม
มา
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกาที่นี่จ้าที่นี่จ้า
เฮเลวังกา
เฮเลเฮเลวังกาเฮเลเฮเลวังกา
ข้ามข้าม
ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา
ทั้งเพลงอ่ะท่านี้
จะจาง
ข้ามข้าม
ข้าม
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
กรุณา
หัวใจ
หญิงลีขอใจเดียวแลกเบอร์โทร
ขอใจแลกเบอร์โทรได้ไป
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อน่าเรื่องใจ
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
เออ มาแล้วสองแล้ว
โอ้โอ้น้อยน้องรอ
โอ้ยากนะเนี่ย
ข้ามไปเลยข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ข้ามข้าม
ข้ามไปเลย
โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
โอ้เพลงนี้
มันเต้นยังไงวะ
มันเป็นยังไงวะเนี่ย
หน้าตาเฉย
มันต้องอย่างเงี้ยโอ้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 
เอ้ย
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดิน
แค่ข้างหลังฉันรู้ถึงหัวใจ
เอออุ้ยได้
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง
วัดใจวัดใจวัดใจ
ความ
เล่นของสูงเล่นของสูง
สูง
โอ้ใจเอ๋
ทำไมหัวใจ
เพลงอะไรวะ
จะยืนยันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่ก็ยังจะรักเขาหมดหัวใจแต่ยัง
กระดาษซ้ำๆ
ดึงผัก
โอ้ใจเอ๋ทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่าย
ดึงดันดึงดันดึงดัน
ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เปลี่ยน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 
ร้อนร้อนฤดูร้อน
เออ
ฤดูร้อน
ใช่ฤดูร้อน
ฤดูร้อน
อ่ะจบเกมกันไปนะครับถอดหูได้แล้วถอดหูได้แล้วต้องบอกเลยว่าเพลงคุ้นเคยเนื้อเพลงมานึกชื่อเพลงไม่ออกเอ๊ะตกลงว่าชื่อว่าอะไรยังไงกันบ้างพยายามจะใบ้ให้ได้นะครับต้องได้แค่สี่เพลงเท่านั้นนะครับเขาได้ไปทั้งหมด หกเพล สุดท้ายแล้วก็ชนะไปแค่ เจ็ดสิบสี่ ต่อ หกสิบสาม เท่านั้นเองเชิญเดี๋ยวค่อยขึ้นมาใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพนด้าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรตาลขึ้นมานี่เลยถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกพวกเข้าสู่รอบแจ็คพอตเลือกได้หนึ่งคนจากทีมตัวเองเลือกได้อีกหนึ่งคนจากทีมตรงข้าม ทีมตัวเองก่อน
พี่บอยค่ะ
บอยครับมาคุณบอยมายืนเลยยืนตรงนี้แทนที่ผมเลยคุณมายืนตรงนี้เลย อีกท่านหนึ่งครับจากทีมนี้
พี่มะตูมค่ะ
คุณมะตูมเชิญ
หนึ่งแสนถ้าไม่มงก็อายคนนะลูก
เออเดี๋ยวดูว่า หนึ่งแสนบาทเขาจะเอาไปได้หรือไม่นะครับโอกาสมีเยอะมากสำหรับวันนี้เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
สำหรับเกมเพลงฮิตปิดหูนะครับเสียดายมากคือเพลงอ่ะมันเก่ากว่าอายุผมไงผมเกิดไม่ทันบางทีอ่ะถ้าเกิดเป็นเพลงแบบยุค สองพัน ขึ้นมา สองพัน ต้น สองพันสิบ นิดๆอ่ะโดนผมแล้วแต่ไม่เป็นไรขอให้พี่ตาเนี่ยเข้าไปในรอบแจ็คพอตแล้วก็คว้าเงินแสนมาให้ได้แล้วก็ทำตามความฝันเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะจะไปเปิดสตูดิโอตัดกระดาษใช่ไหมก็ขอให้ทำได้นะครับ